มีกล่องอยู่ก็ยังจะเข้าเนาะ <laughs> นอนไม่ได้ <laughs> ออกไหม ออกเดี๋ยวกล่องออกให้ เอากล่องออกเข้าไปแล้วไปละกล่องไปแล้วนี่ ไม่มีกล่องแล้ว มองก่อน นี่มาดูสิ เห็นไหมกล่องไม่มีแล้วเนี่ย มองกล้องก่อน ไม่มีกล่องแล้วไปเข้าที่ อ่ะเข้าบ้านเลย ชอบ บ้านอันแสนคับแคบนะชอบจริงๆ ดูสิ หางก็โผล่ นอนดีๆหัวก็ชนเห็นไหมหัวติดโอ้โห แน่น ไม่ทันไรหลับแล้ว เดี๋ยวจะไปเกาให้ปลาร้าดีกว่า เวลาเกาจะมีเสียงรถไฟครับ มันจะดัง เขาบอกว่าถ้าแมวทำเสียงนี้แปลว่ามันสบายใจ เสียงมาเลย มายังวะ มาแล้วมาแล้วได้ยินนะ เสียงเหมือนคนกล หลับ